นี่นะคะโอ๊คสั่งเป็นเส้นใหญ่นะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือ วันนี้นะคะเรามาที่ก๋วยเตี๋ยวเรือโกเหลียงนะคะพิกัดจะอยู่เส้นพหลโยธินเก่าหรือว่าเส้นหลังเซ็นทรัลนะคะต้องเลยเซ็นทรัลมานะคะนี่ เราจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือโกเหลียงเจ๊พรนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันเลยค่ะ อันนี้นะคะ เขาก็จะมีขนมขายนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศในร้าน อันนี้เป็นเมนูของทางร้านนะคะ ก็จะมีเส้นหลายเส้น มีหมู มีเนื้อนะคะ มีน้ำ นี่นะคะโอ๊คสั่งเป็นเส้นใหญ่นะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือ เขามี น้ำ น้ำอะไรนะ เขามี น้ำตกต้มยำนะคะ โอ้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะ ลองสั่งเป็นวุ้นเส้นดู ไม่ค่อยได้กินวุ้นเส้น โอ้โห ควัน โอ๊กบอกร้านนี้อร่อยแบบไม่ต้องปรุงเลยนะคะ นี่นะคะ เนี่ยสั่งเป็นรวมนะคะ เขาก็จะมีแบบ มีตับให้ มีลูกชิ้น มีหมู หมูนี่น่าจะเป็นแบบพวกหมูตุ๋นนะคะ แล้วก็มีหมูเป็นชิ้นนะคะ ผักเขาจะมีอย่างเดียวก็คือจะมีเป็น คะน้านะคะ สำหรับใครที่อยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือโกเหลียงนะคะ ก็แนะนำมาร้านนี้ได้นะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือโกเหลียงของเจ๊พรค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.